สวัสดีค่ะ Anna Lee's Thai Kitchen ค่ะ ไปตลาดมาค่ะเพื่อนๆได้ปลามาแพ็คหนึ่งค่ะ ดิฉันจะนึ่งปลานะคะ ทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ดิฉันก็จะใส่ ตะไคร้โหระพานะคะ อันนี้หลังบ้านนะคะ แล้วก็จะรองด้วยผักกาดขาวนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปนึ่งนะคะ ส่วนนี้ อันนี้คือส่วนของน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ จะใส่ พริกนะคะ กระเทียมนะคะ ผักชีค่ะ แล้วก็จะใส่น้ำมะนาวนะคะ อันนี้ดิฉันแช่แข็งไว้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลานะคะ ก็ปรุงรสน้ำจิ้มซีฟู้ดธรรมดานะคะ โอเคค่ะ มาใส่ซึ้งกันเลยนะคะ ในส่วนของปลานี่ก็จะบั้งก่อนนะคะ แล้วไปล้างทำความสะอาดก่อนค่ะ มาล้างเสร็จแล้วนะคะ จะเอาเกลือโรยค่ะ ให้ให้ปลามีรสชาตินะคะ ใส่ท้องด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็กลับอีกด้านหนึ่งเลยค่ะ ทานคนเดียวก็ตัวหนึ่งพอดีนะคะ ไม่เยอะเกินไปค่ะ ทาเกลือนิดหน่อยนะคะ เสร็จแล้วก็เอาโหระพากับตะไคร้ไปล้างนะคะ ก็ในส่วนของตะไคร้นะคะ เราจะยัดเข้าไปในท้องนี่เลยนะคะ จะทำให้ปลาไม่คาวนะคะ แล้วก็หอมมากเลยค่ะ จะยัดเป็นอย่างนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ จะปิดด้วยโหระพานะคะ ก็จะไปนึ่งกันเลยค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ มีผักอะไรก็นึ่งได้นะคะ ดิฉันมีถั่วฝักยาวค่ะ ก็จะนึ่งเข้าไปใน ซึ้งเลยนะคะ ก็จะนึ่งไปเลยค่ะ ล้างให้สะอาดนะคะ ทานกับปลานะคะ แล้วเดี๋ยวดิฉันจะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ ระหว่างรอน้ำเดือดนะคะ มาปั่นน้ำจิ้มกันเลยค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาไปนึ่งค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะ ก็เปิดฝาหม้อเลยค่ะ เอาปลาเข้าไปนึ่งเลยนะคะ จะนึ่งประมาณ สิบห้า นาทีถึง ยี่สิบ นาทีนะคะ ปิดฝาเลยค่ะ นะคะ ระหว่างที่รอปลานะคะ ก็จะมาปั่นน้ำจิ้มกันเลยนะคะ น้ำจิ้มก็เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ใส่เลยค่ะ ผักชีนะคะ ก้านผักชีกระเทียมนะคะ พริกค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่เราสามารถปั่นไว้ได้เยอะๆเลยนะคะ แล้วก็เก็บไว้ทานได้นะคะ แล้วดิฉันก็จะมีน้ำมะนาวนะคะ ตอนนี้ยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลยค่ะ ก็ใส่ไปเลยค่ะ ใส่น้ำปลาดีนะคะ น้ำตาลทรายหน่อยนะคะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ก็จะใส่น้ำต้มสุกไปนิดนะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการปั่นค่ะ เสร็จแล้วก็จะปั่นเลยนะคะ รสชาติปรุงแต่งได้นะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดก็ต้องแซ่บนะคะ เวลาเรานึ่งเราใส่สมุนไพรนี่ก็จะหอมเลยค่ะ ดิฉันก็จะปั่นเลยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ด ดูสิคะเพื่อนๆ อุ้ยน่าทานมากเลยค่ะ เราสามารถเก็บไว้ได้นะคะ ถ้าทานไม่หมด ต้องชิมหน่อยนะคะ ว่ารสชาติเป็นอย่างไรนะคะ ถ้าขาดเปรี้ยวเราสามารถเติมมะนาวได้นะคะ น้ำจิ้มปลานี้เราจะต้องทำให้เข้มข้นนะคะ เพราะปลาคาวนะคะ พอเรานึ่งแล้วเนื้อเขาจะนุ่มนะคะ ชิมหน่อยนะคะ อืม เผ็ด ดิฉันจะเพิ่มน้ำปลาอีกสองช้อนโต๊ะนะคะ เพราะเมื่อกี้เติมน้ำอุ่นลงไปนะคะ ทำให้จืดนิดนึง ก็จะเผ็ดมากเลยนะคะเพื่อนๆ ดิฉันก็จะใส่มะนาวนะคะ อันนี้เป็นมะนาวก้อนนะคะ ที่ดิฉันทำไว้นะคะ ดิฉันทำคลิปไว้แล้วนะคะ ดิฉันจะใส่ไปอีกสักสองก้อนนะคะ สามก้อนก็ได้ค่ะ เปรี้ยวๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ จะง่ายนะคะ ไม่ต้องมานั่งบีบแล้วนะคะ เราใช้เสร็จแล้วเราก็เอาเก็บใส่ frozen เหมือนเดิมนะคะ ก็จะรอจนกว่าน้ำมะนาวละลายหมดนะคะ ถ้าชอบชูรสใส่ได้เลยนะคะ ใส่ตอนนี้เลยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้านะคะ รสชาติดีมากเลยค่ะ เผ็ดแซ่บนัวค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวดิฉันจะไปทานกับปลานึ่งนะคะ ส่วนหนึ่งดิฉันก็จะเก็บไว้นะคะ เข้า freezer ไว้ค่ะ เวลาเราทำเยอะๆนะคะ เราก็ใส่ขวดโหลไว้นะคะ เอาไว้ทานเวลาเราต้องการนะคะ เราก็ไม่ต้องมาปั่นบ่อยๆนะคะ ทำเก็บไว้เลยค่ะ แต่ต้องใส่ freezer นะคะเพื่อนๆ ใส่ตู้เย็นธรรมดาไม่ได้นะคะ จะทำให้พริกดำนะคะ ถ้าใส่ freezer แล้วจะคงสภาพเดิมนะคะ เผ็ดแซ่บนัวเลยค่ะ ก็จะปิดไว้นะคะ เก็บไว้อย่างนี้เลยค่ะ เอาปลามาจัดใส่จานเลยค่ะ ควันฉุยเลยค่ะ น่ารับประทานมากเลยค่ะ ปลาสดมากค่ะ โอ้ ถั่วนึ่งนุ่มๆเลย เดี๋ยวจะมาจัดใส่จานเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ส่วนผักนี่เราจะมาจัดแนบไว้นะคะ เพื่อจะไว้ทานด้วยกันนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ เพื่อนๆดูสิคะหอมมากเลยค่ะ เดี๋ยวเอาตะไคร้ออกก่อนนะคะ อาหารมื้อเย็นของดิฉันนะคะ ปลานึ่งค่ะ ทานหมดตัวเลยค่ะ ทานคนเดียวอีกต่างหาก ก็จะมีผักกาดนะคะ มีน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ปลานึ่งค่ะ เดี๋ยวชิมหน่อยนะคะ สุกกำลังดีเลยค่ะ นึ่งยี่สิบนาทีนะคะ เนื้อฉ่ำๆเลยค่ะ เพื่อนๆ ดูสิคะ สดค่ะ ราดด้วยน้ำจิ้มเลยนะคะ ชิมเลยค่ะ ชิมโชว์เลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ อืม แซ่บมากเลยค่ะเพื่อนๆ แซ่บมากเลยค่ะ น้ำจิ้มรสจัดจัดค่ะ น้ำจิ้มเผ็ดมาก เผ็ดแล้วก็เปรี้ยวนะคะ ได้ทุกรสเลยค่ะ น้ำจิ้มอร่อยมากค่ะ ถ้าจะราดไปในปลานี้ก็คือปลานึ่งมะนาวเลยค่ะ แต่ดิฉันจะทานแบบนี้นะคะ ได้ทานผักด้วยแล้วก็ทานปลานะคะ อร่อยค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ฝากกดติดตามนะคะเพื่อนๆ กดกระดิ่งนะคะ อย่าลืมนะคะ Anna Lee's Thai Kitchen นะคะ ง่ายๆค่ะ ยี่สิบ กว่านาทีเสร็จแล้วค่ะ ได้ทานแล้วค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ อืม